กาสิโนได้ไม่คุ้มเสียจตุพรซัดต้องตัดไฟแต่ต้นลมปล่อยไปคนไทยฉิบหายแน่ก็เรื่องของคาสิโนนะครับเรื่องของพรบนะครับคาสิโนหรือการเปิดคาสิโนเสรีตอนนี้นะครับก็ผ่านครม.ไปอยู่ที่นะครับคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งแน่นอนครับหลายคนออกมาตั้งคำถามหลายคนออกมาตั้งข้อวิจารณ์และหลายคนออกมาพูดถึงก็อย่างที่บอกนะครับประชาชนอย่างพวกเราก็ต้องติดตามนะครับว่าวันนี้นะครับการที่เปิดบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติเป็นประโยชน์กับประชาชนจริงหรือว่าจริงๆแล้วใครนะครับทำเพื่อใครกันแน่จตุพรรั่นคนไทยต้องลุกขึ้นต่อต้านและตัดไฟคาสิโนตั้งแต่ต้นลมเชื่อปล่อยไปจะทำให้บ้านเมืองฉิบหายซัดทักษิณเพื่อไทยหลอกอ้างมีพื้นที่บ่อนแค่ 10% ย้อนเป็น 10% สร้างรายได้หลักของสถานบันเทิงครบวงจร 20 มกราคม 258 นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook ไลฟ์สดว่าทักษิณชินวัตรตะเวนหาเสียงนายกอบจ.